สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นหน้าฝนนะคะ เป็นหน้าฝนแล้วเพราะอะไร เพราะหญ้าในสวนนี่งามมาก ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่ต้นส้มโอค่ะ ตอนนี้คุณส้มโอถูกรุมเร้าไปด้วยหญ้าค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ทำอะไร ก็ปล่อยให้คุณส้มโอถูกรุมเร้าไปด้วยหญ้าเหมือนเดิมนะคะ อ่ะโอเค แต่ว่าตอนนี้ Sayrung มีจุลินทรีย์ค่ะมีจุลินทรีย์ที่ Sayrung ทำทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนที่ดูแลคุณมายงชิดนะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะ ตั้งแต่ประมาณสงกรานต์อะ Sayrung กลับบ้านสงกรานต์ Sayrung ใส่น้ำไว้ในขวดจุลินทรีย์ ตอนนี้ Sayrung ไม่เทให้คุณมายงชิดละ Sayrung จะมาเทจุลินทรีย์ ให้กับคุณส้มโอของเรา คุณส้มโอของเรางามมากเลยนะคะ ตกมาปีเนี้ย คุณส้มโองามแบบงามงามจริงๆค่ะ งามมาก งามจะต้องบำรุงค่ะนี่คุณ นี่คือจุลินทรีย์ใบสักค่ะ จุลินทรีย์ใบขี้เหล็กกับใบสัก อันนี้คือจุลินทรีย์ใบขี้เหล็ก อันนี้คือจุลินทรีย์ใบสักนะคะ เราจะมาบำรุงคุณส้มโอของเรา โอ้โคนต้นใหญ่มาก นี่คือคุณส้มโอของเรานะคะ แต่ว่าคุณส้มโอของเรายอดไม่สวยนะคะ เพราะว่าโดนแมลงกินแบบโอ้โหเละตุ้มปีเลยค่ะ โอเคมา นี่คือจุลินทรีย์ใบสักค่ะอ่ะเปิดกัน เปิดยากมาก เพราะว่ามือหนึ่งถือไง อ่า เห็นแก๊สไหม โอเค เสียงแก๊สดังมากค่ะนะ เอาแล้วเทแล้วค่ะ จุลินทรีย์ใบสักของเรา เทบำรุงคุณส้มโอค่ะ เทลงไปที่ต้นเขานี่แหละนะคะ เดี๋ยวมันก็ไหลชุ่มเย็นไปเอง นะคะ เทลงไปเลย คือเราเทห่างต้นมากไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ Sayrung รู้ว่ารากเขาห่างต้นนะ แต่ Sayrung ไม่อยากเทห่างต้น เพราะว่าคุณย่าจะงามแทน คุณย่า <laughs> คุณต้นหญ้าจะงามแทนคุณส้มโอของอีฉันนะสิคะ เพราะว่าคุณต้นหญ้างามมากเลยค่ะ โอเค เรากำลังเทน้ำจุลินทรีย์นะ นี่ค่ะ คุณงาม คุณน้ำจะงาม เอาคุณจุลิน คุณต้นหญ้าจะงามแทน อ่ะหมดแล้วปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคราวหน้าค่อยมาเติมน้ำให้เขา โอเค อันนี้คือจุลินทรีย์ใบขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กแห้งนะคะ เราฟังเสียงแก๊สนะ อาจจะระเบิดได้ คุณขาเซ Sayrung ไม่กล้าเปิดหมดกลัวระเบิด ปล่อยให้แก๊สออกก่อนล็อตแรก เพราะว่าดูเหมือนขวดมันแข็งมากเลยค่ะ อ่ะโอเค เราก็มาคายอีกล็อกหนึ่งนะ เห็นปะ